เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้เรารื้อ ผ้าคลุม พระสติคลุม พระนอนปางเสด็จดับขันธปรินิพพาน หินทรายเขียวน้ำหนัก900 ตัน อาตมาก็ยืนอยู่ด้านบนนี้นะ ก็ดูลูกศิษย์ลูกหาดู คนเทียบกับพระนอน ดูลักษณะลูกศิษย์เทียบกับพ่อหัดนะพ่อหัด กำลังเช็ดอยู่ด้านบนโน้นเสิร์ชช้างไทย กำลังเช็ดอยู่ด้านบนโน้นสมศักดิ์โกวิชาคร แล้วก็ลูกศิษย์บางส่วนก็ทำการทำงานกัน อันนี้ตามภาพเลยนะ จะได้เห็นว่ากำลังทำความสะอาดกัน ขออนุญาตทำความสะอาดองค์ท่านกัน ให้เกลี้ยงๆซะหน่อยในวันนี้ จะเห็นว่าถ้าพระนอนอยู่ตรงนี้พระหยกมรกตก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เรานับถือพระพุทธเจ้า เราก็สร้างพระองค์ด้วยหินทรายเขียว น้ำหนัก900 ตัน ลูกศิษย์ลูกหาด้านบนก็เคลียร์ความสะอาดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นช่างแสนช่างเสิร์ช ส่วนโน้นสมนึกสมศรีสุขกำลังปั้น บัวตรงโน้น ขอบคุณหลายๆท่านที่ได้มาเห็นความดีกัน ร่วมกับอาตมาพระมหาธินาถคทีโรที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้เคลียร์ความสะอาดกัน จะเห็นว่าลูกศิษย์ลูกหาก็ทยอยทำความสะอาดกันอย่างยิ่งนะ พวกผู้หญิงก็ได้แค่โน้นไม่ให้มานี้นะเพราะผู้หญิงทำความสะอาดตั้งแต่พระบาทไปด้านหลัง ส่วนด้านหน้านี่เป็นพวกผู้ชายนะ ก็ตามควรนะตามควร วันนี้คุณโยมองุ่นสเตนกลาสมาดู หน้างานสเตนกลาสนะ มาตีราคาอีกเจ้าหนึ่งนะ ลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันบัญชาทองเจ้าจันดวงด้วยไทยขิงสันเทีย เหมยวารุณีหอไทยสงฆ์ แล้วก็คุณตุรัชดาวานโคสิตา อันนี้ก็ สมศรีทองรักนะ อันนี้เขากำลังเช็ดพระบาท พระบาทของ พระ นอนปางปรินิพพาน นี่เช็ดไปเรื่อยๆนะผู้หญิงอยู่ด้านพระบาทและด้านหลังนะด้านหน้ายังไม่ให้เข้าไป ด้านหน้าเป็นพวกผู้ชายนี่เขากำลังเช็ดกัน ต่างคนก็ต่างอยากได้บุญกัน เช็ดกันนะทำความสะอาดกัน นี่ตามภาพเลยนะเนี่ย ทุกคนก็ อยากได้บุญได้กุศลกัน เช็ดพระบาทกันนะ ต่อไปญาติโยมก็จะมาปิดทองพระบาทได้นะขึ้นมาปิดทองพระบาทได้ นี่คุลีลาลูกลีลามาชะอ้อนสวราสนิการกมลชนก ช่วยกันเต็มที่เลยทุกท่านทุกคน สิริมาจันทเขต แล้วก็ นบคุม สายฝนแก้วบุญ นี่ก็คือพระบาท พระบาทก็จะมีธรรมจักรอยู่ที่พระบาทนะ ด้วยความศรัทธาของทุกท่าน ก็ช่วยกันนะ ด้านทำความสะอาด สมศรีทองรักก็คอยเอาน้ำมาเติม นี่เช็ดให้เกลี้ยงเกลี้ยงเลยนะ เช็ดให้เกลี้ยงเกลี้ยงเลยนะ ตามภาพนี้นะ แล้วด้านบนๆน้องกำลังรื้อ ช่างวุฒิพรณรงค์ บุษบง กำลังรื้อนะมีหลายคน บัญชาทองแก้วจันทร์ กำลังรื้อกันนะก็มีร้อยซาวก็อยู่สังวานเมาไทยสงอยู่นะ โป้ยไก่สมารเมืองจิตดอนสมศักดิ์ดอกไม้กวิชาครคำพุทิธาคำ ชัยเดชนภัตรายอดมีชัย อันนี้ดูการเช็ดนะ หลายท่านเข้ามาอนุโมทนาบุญร่วมกันขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนที่มาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะ สิริมาจันทเขต พรจิตตวชิรานนท์นะ ก็จะได้เห็นว่าเราทำงานกัน ส่วนจุดนี้ช่างพรยมติ๋มก็มาวันนี้ ช่างพรก็เห็นสายเขียวเทพประธานนี่แหละ ส่วนช่างติดหน้าต่างช่างบุญมาช่างคมลูกน้องช่างบุญมา และทีมของคุณยมองุ่นมาวัดสเตนกลาส ตีราคาเช่นเดียวกัน แล้วด้านนอกๆลูกศิษย์ลูกหาก็ยังถวายแรงถวายงานศรีไพรบุญไทยสงฆ์ ช่วยกัน อันนี้ นี่ ลูกศิษย์ลูกหาก็ช่างแสนขึ้นไปเช็ดทำความสะอาด องค์พระนอนปางเสด็จประคันธปรินิพพาน อันนี้คือมหาวิหารพุทธปรินิพพาน กราบพระพุทธเจ้าให้ถึงใจ แล้วก็มีลูกพรทิพย์เหล็กดี นะ ปัดกวาดแม่ชี อิราปุญญานะ อันนี้ก็คือ โหมดคลีนทำความสะอาดองค์ท่านดูนิ้วมือท่านนะ หินทรายเขียวน้ำหนัก900 ตันแกะสลักมาเป็นองค์พระทั้งฐานทั้งองค์ท่านด้วย เล่นๆเมื่อไหร่900 ตันพี่น้อง ของเล่นๆเหรอ900 ตันเนี่ย <laughs> เอาละนี่คือหน้างานประมาณนี้ของวันนี้นะ ก็จุดทำงานต่างๆก็ประมาณนี้ พระอาจารย์ก็จะเดินมาดูด้านนี้นะ ส่วนนี้เป็นคลังกลุ เป็นคลังกลุนะทางด้านนี้เป็นคลังกลุ อันนี้เป็นคลังกลุนะ ที่จะบรรจุ สิ่งต่างๆลงที่ องค์พระนอนปางปรินิพพาน บรรจุพระบรมสารีริกธาตุบรรจุพระ บรรจุสิ่งที่มี ความศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เรานับถือบูชาอยู่ ส่วนซุ้มนี้ก็ซุ้มพระหยกมรกตนะ ทีมนั้นขึ้นไปทำงานแล้วมีสมัยหนูคล้ายกอมณีลูกปลากติมาหนูพันแล้วก็ศรีรักม่วงน้อยก็มา และคุณโยกนกพรก็ให้ลูกปลาไปทำความสะอาดทางขึ้น ภูผาสูงทางที่พระอาจารย์เดินบิณฑบาต เพราะว่ามีตะไคร่น้ำในฤดูฝนนะ อันนี้ก็จะได้เห็นหน้างานประมาณนี้ ทุกคนก็ มีความสุขกายสบายใจกัน กับวันนี้วันที่2พฤศจิกายน มาถวายแรงมาทำงาน มาหลายอย่างหลายประการในวันนี้นะ แล้วก็มาร่วมสร้างวาสนาบารมีสรรสร้างคุณงามความดีร่วมกัน ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มกำลังของแต่ละคน ก็ดูพระบาท ยืนอยู่ก็ประมาณนี้กับพระบาทนะ คนที่มีความสูง พอควร ไม่ใช่ตัวเตี้ยๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะของพระบาท สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน หลายๆท่านเริ่ม เข้ามาถวายแรงถวายงาน เริ่มมาเช็ด ปัดกวาดให้สะอาด ตามควร ทุกคนก็อยากทำความสะอาดนะผู้ชายก็ขึ้นไปที่สูง ผู้หญิงก็เช็ดอยู่ด้านพระบาทด้านหลังไปนู่นนะ ตามที่จะเหมาะกับควร แค่ไหนอย่างไรเพราะเป็นสิ่งสักการะบูชา เป็นความนับถือนะ อันนี้ก็ช่วยกันนะ ทุกอย่างทุกประการ ก็ลองดูนะว่าเราจะยังไงกันบ้างงานในวันนี้2พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เรื่องราวดีๆที่นี่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน บอกตำนานและความศรัทธา เรื่องราวของมหาวิหารพุทธปรินิพพานบอกตำนานและความศรัทธา บอก ถึงศิษย์ภูผา ผู้มีศรัทธาต่อองค์พระนอน จะใกล้จะไกลจะจากจะจร กราบพระนอน ปางเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ย สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนเยี่ยมยอด จริงๆกับการถวายแรงถวายงานในวันนี้นะ ด้านหลังที่ผู้หญิงทำความสะอาดก็จะเร็วกว่าผู้ชาย ผู้ชายก็จะไม่เท่ากับผู้หญิงนะ เพราะด้านที่ผู้หญิงมาไม่ได้นี่ก็ เป็นผู้ชายทำนะผู้หญิงอยู่ด้านที่ไปได้แค่นั้นเองเท่าที่อนุญาตนะ แต่ด้านผู้ชายทำนี่ก็จะผู้ชายก็จะไม่เท่าผู้หญิงเรื่องความสะอาดแต่ว่า บางส่วนก็ไม่ได้ผู้หญิงขึ้นมานะ อันนี้เดินหน้างานทำงานกันแล้วนะลุยงานกัน เต็มที่แล้วนะ ลูกศิษย์ลูกหาของพระมหาธินาถลุยกันนะ ลูกศิษย์ที่มีเรี่ยวมีแรงแล้วมีความสุขใจ บางคนก็ปลื้มใจว่าแม้เราทำมาตั้ง11 เดือนแล้ว ทำมา11 เดือนแล้วนะ มันเป็นมหาวิหาร2 ชั้นชั้นบนเรียกว่าร่านเรือนยอด ที่เป็นเรือนไม้ไผ่ชั้นล่างตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นมหาวิหาร ที่ประดิษฐานพระนอนปางปรินิพพาน พระหยกมรกตนะ องค์พระนอนปางปรินิพพานองค์นี้ก็ประมาณ18 ล้าน มหาวิหารที่เราสร้างอยู่นี้ก็หมดไป10 กว่าล้านเยอะๆแล้วนะ ก็รวมทั้งองค์พระนอนองค์มหาวิหารก็พอควรเหมือนกัน และยังมีพระหยกมรกตแล้วก็ยังมีตกแต่ง ต่างๆที่เกิดจากศรัทธาของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ก็เป็นศรัทธาเป็นเงินของเขาที่เขามีศรัทธาที่จะสรรสร้าง คุณงามความดีแบบนี้นะเป็น เจตนาของผู้มีศรัทธาของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเอง ที่มีความตั้งใจจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จผล สำเร็จประโยชน์ยิ่งๆขึ้นไปนะ อันนี้เราก็จะเห็นหน้าต่างกรอบหน้าต่างเสาที่จะมีการวาด ความสวยงามก็จะปรากฏขึ้น ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน เยี่ยมยอดและยิ่งยิ่งขึ้นไปนักๆที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน เราจะเห็นว่า เป็นคุณงามความดีหลายท่านก็อยู่ได้แค่พระบาทนะ ห้ามเลยมาบริเวณนี้ ก็กราบพระบาทกันด้วยความซึ้งใจด้วยความศรัทธา ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้เป็นบุญเป็นกุศลของทุกๆคนที่ได้ร่วมกัน ช่างพร ก็กำลังทำความสะอาด อย่างยิ่งยวดเลยนะเอาให้เกลี้ยงในวันนี้นะ บนๆก็เอาให้เกลี้ยงนะทุกคน เอาให้เกลี้ยงเลยในวันนี้นะ ทีมติดประตูหน้าต่างก็คิดว่าจะติดไปได้เยอะในวันนี้เช่นเดียวกัน ก็จะสามารถ ลุยประตูลุย หน้าต่างให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ในวันนี้ได้เยอะๆเลยทีเดียวนะ ทีมไปขนก็ไปขนอยู่นะทีมป้อยก่ายทั้งโยมเหลียวก็ไปขนประตูหน้าต่างที่จะนำมาติด มาตั้งคุณโยมปุญญวัฒน์ก็ยังอยู่นะคุณโยมปุญญวัฒน์ก็ยังอยู่ เรื่องสีเรื่องอะไรของประตูหน้าต่างก็คงเป็นคุณโยมปุญญวัฒน์นะอันนี้เบิร์ตก็มา แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ ถวายแรงถวายงานกัน มากน้อยลุยกัน เต็มที่เลยนะ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่เข้ามาอนุโมทนาบุญกัน เข้ามาเป็นกำลัง ในการสรรสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานให้สำเร็จ อันนี้ลูกศิษย์พวกผู้ชายก็ขึ้นไปเช็ดองค์พระนอนปางปรินิพพานที่เราสร้างครอบท่านแล้วก็เราตีกรอบไว้ให้ท่านมีไม่อาจมีพลาสติกคลุมท่านหลายชั้นแล้วล่ะ เมื่อเรารื้อด้านบนออกไปแล้วนะ เรารื้อด้านบนแล้วเราก็จะมาทำความสะอาดองค์ท่านในวันนี้คลีน ให้สะอาด เราขอขมาองค์ท่านแล้วก็ขอ ขึ้นองค์ท่านไปทำความสะอาดนะเสร็จแล้วเราก็จะมีขอขมาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความไม่ประมาท หรือว่า สิ่งใดที่เราทำเราทำด้วยความเคารพ พุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตา ในหมู่คนดีในหมู่ชาวพุทธก็จะเป็นแบบนี้ญาติโยมทั้งหลาย นี่คือเรื่องราว ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน นี่คือสิ่งที่ดีๆที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน นี่คือภาพแห่งคุณงามความดีที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ความสำเร็จก็จะ ต่อเนื่องกันไป ความดีงามก็จะต่อเนื่องกันไปและวันที่7พฤศจิกายน ทอดกฐิน สร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานให้สำเร็จ ใครได้เห็นภาพแห่งคุณ พระบาทพระชานุ หลายๆอย่างเราทำความสะอาดองค์ท่านให้สะอาดเกลี้ยงเกลา ให้ดูดีองค์ พระอุณาโลมพระ ต่างๆพระเจตนะ มวยผมของท่านนะ เราก็จะทำความสะอาดให้ท่านหลายอย่างหลายประการคลีนในวันนี้ เราต้องคลีนกันไปหลายวันเพราะว่า คงไม่ยุติแค่วันนี้นะคงต้องทำความสะอาดกันต่อเนื่องกันหลายวัน เพราะว่าการก่อสร้างก็ยังมีปลิวมาอยู่นะขอบคุณทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ ถวายเรี่ยวถวายแรง ในการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานให้สำเร็จผล สำเร็จประโยชน์ อย่างยิ่งทุกอย่างทุกประการนี่ครูบาเพิ่นจะเข้ามาทำงาน เพิ่นก็ต้องขอ ไหว้พระนอนปางปรินิพพานเสียก่อน นี่คือเรื่องราวดีๆแล้วก็บุญกุศลยิ่งๆ ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ คนที่ทำอยู่คนที่ช่วยสร้างอยู่เขาลุ้นเขาก็ตื่นเต้นกัน เขาก็พอใจกันในการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานให้สำเร็จ ทุกคนมีใจเป็นบุญเป็นกุศลนี่คืออัปเดตในวันนี้2พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ภาคเช้า หลังจากทำบุญเช้าตักบาตร หลังจากทำธรรมจังหันหลังจากถวายทาน หลังจากสรรสร้างคุณงามความดีทุกคนก็ปีติ ยินดีอิ่มเอิบใจ ในการบุญการกุศล ที่จะทำให้สำเร็จผลยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุกับทุกท่าน อนุโมทนากับทุกๆคน ขอบคุณทุกท่านและหลายท่านที่เข้ามาได้ยินได้ฟังก็เป็นมงคลแก่ทุกๆท่าน เป็นมงคลแก่คุณงามความดี หลายท่านไม่ได้มาก็เข้ามาเช่นคุณวาสนา นครจันทร์ก็เข้ามาสาธุกับคุณโยมวาสนานครจันทร์ พระอาจารย์ขออนุญาตอ่านรายชื่อนะถ้าใครโผล่มาก็อ่านเลยนะ ให้มีความสุขความเจริญ ไม่ได้มาทำก็เหมือนมาทำด้วยกัน ไม่ได้มาใกล้ๆก็เหมือนใกล้ด้วยกันนะตามภาพที่เห็นนี้ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกัน หลายๆท่านหลายๆคนคนอื่นๆเช่นเดียวกันนะอนุโมทนาบุญร่วมกันที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานนี้คืออัปเดตใน ช่วงนี้เขาเจริญพร